ดี๋ยวแป๊บหนึ่งเราจะไลฟ์สด น่าจะไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์มั้ง เดี๋ยวเล่นสไลเดอร์แป๊บ จะไม่ถ่ายหน้านะคะ เพราะไม่อยากเปิดหน้า ให้ ผู้ติดตามเหลือ แปดคนก็พอจะได้แล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวไปเล่นสไลเดอร์ก่อนนะ นี่สไลเดอร์ของเรา นี่ สวยมากเลยนะคะ สนุกมากด้วย อ่ะเดี๋ยว ถ่ายไปด้วยไหม ขึ้นไปก่อนนะ อ่ะ โอ๊ย อย่าเพิ่งเรียก อ่ะ มองจากตรงนี้มันก็เสียวนะ เสียว นี่โอ้โห น่ากลัวอยู่นะ โอ้ย นี่แก ไปเล่นอย่าเพิ่งพูด
ชิงช้า
อ่า อันนี้หรอ อ่า เดี๋ยวค่อยเล่นพักสอง อืมขอไม่เปิดนะ ใครอยากให้เปิดหน้าก็คอมเมนต์มาเลยนะคะ ใครคอมเมนต์ไม่ได้ก็ขอประทานโทษ ส่วนใครเข้าไลฟ์มาไม่ทันก็ ขอประทานโทษแต่ไม่ต้องเข้ามาก็ได้ อ่ะเดี๋ยว ไปนั่งคุยกันตรงม้าหมุนนะคะ อะไร อ่า วันนี้เราน่าจะลงคลิปไม่มากเท่าไหร่ แต่ถ้าวันอื่นอาจจะลงคลิปแบบ น่าจะแบบ ไวนิดนึงนะคะ ใคร มาไม่ทันอ่ะ ใครมาไม่ทันคลิปอ่ะ ก็ ไม่ต้องเสียใจ ถ้าอยากทันคลิปก็ต้องกดกระดิ่งนะคะ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้ง เลยนะคะ อืม เดี๋ยว จะไปไลฟ์สดอ่ะ แก เดี๋ยว อ้าวโอ้ย อ่ะเดี๋ยวเราจะ ไป ไลฟ์สดละเดี๋ยวจะไลฟ์สดละ เดี๋ยวไลฟ์สดละค่ะแป๊บนึงนะเดี๋ยวไปไลฟ์สดก่อนแป๊บนึง ก็จะลงคลิปแบบ น่าจะแบบเยอะหน่อยนะแต่โอ้ย เอิมลง คลิป เราอาจจะลงคลิปยาวหรือคลิปสั้นนะ เราชอบลงคลิปสั้นหรือคลิปยาวอ่ะ เราจะลงเป็นคลิปยาวก่อน ส่วนใหญ่จะคลิปยาวนะคะ โอ้มีคนกรีดการ์ดด้วยนะคะ ถ้ามีเสียงกรีดการ์ดก็ขออภัยนะคะ
ที่กินไอติมผีเสื้อ
ขออภัยนะคะ
แคนดี้